สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกันหลังหวยออกนะครับเมื่อวานก็ติดภารกิจนะครับทำนู่นทำนั่นทำนี่เลยไม่ได้ ทำแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากันนะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้า สู่โหมดตัวเลขนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในการจับเลขจับ ชุดจับคู่ ในงวดที่ผ่านมา ผลปรากฏว่า หลุดหมดครับ เดี๋ยวต้องยอมรับนะครับหลุดหมด ตัวเลขนะครับ ทั้งชุดจับคู่ก็ มีถูกนะครับแต่เราเอาไปรวม ผมเอาไปทำรวมกันแล้วมัน ชุดที่ชนมันไม่มานะครับชุดที่ชนมันไม่มาก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะเอาเฉพาะสูตรที่เดินมาฝากพ่อแม่พี่น้อง ให้ชม เพื่อใช้เป็นแนวทางไปก่อนนะครับ ส่วนสูตรจับชุด เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูทีหลังนะครับเราจะได้ ย้อนกลับไปดูกันว่า สูตร ที่มันผิดคือสูตรไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแยกให้แบบ สูตรหลักไหนที่มันหลุดเราจะแยกไว้นะครับแยกรวมไว้คือทำ3สูตรรวมกันแล้วก็แยกสูตรที่มันหลุด ออกนะครับรู้สึกว่า งวดที่ผ่านมานะครับหลัก10บน จะหลุด สูตรที่2จะหลุดเป็นงวดที่2นะครับ สูตรนี้เดี๋ยว เราค่อยไปชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ เราไปดูสูตรเด่นบนที่มันผ่านการใช้งาน ของงวดที่แล้วมาก่อนนะครับ โดยเฉพาะสูตรนี้นะครับ ผมจะตั้งเลข แต่ละสูตรไว้นะครับ งวดที่ผ่านมา สูตรสำหรับสูตรนี้ เป็นสูตรเด่นบน2ตัวมาได้1 ถึง 2ตัว3สูตรนะครับ งวดที่แล้วชน6กับ4นะครับไม่มานะครับผลปรากฏว่า สูตรนี้เข้าสูตรเดียวนะครับสูตรนี้เข้าสูตรเดียว เราไปดูต่อนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับสูตรนี้มันจะสลับไปสลับมานี้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับงวดที่แล้ว เลขที่ออกคือ538นะครับ538เราทำได้6 7 4 6 4 5นะครับ วิธีคิด ก็เคยบอกไปแล้วนะครับ สูตรมันหลุด2สูตรนะครับหลุด2สูตร ไปดูงวดวันที่ 16 มีนานะครับ สูตรที่ 1 ได้ 01 สูตรที่ 2 ได้ 13 สูตรที่ 3 ได้ 34 นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเดินนะครับงวดนี้ก็เดิน นะครับสะดุดไป 1 งวดนะครับสำหรับสูตรนี้ ส่วนสูตรที่ 2 สะดุดไป 2 งวดนะครับ สูตรที่ 1 เพิ่งสะดุดเช่นกันครับเพิ่งสะดุดงวดที่แล้วนะครับเราก็มาลุ้นกันต่อว่าสูตรมันจะเดินต่อหรือไม่นะครับ สำหรับสูตรนี้สูตรที่ 1 นี้นะครับ วิธีคิดก็ใช้หลักร้อย3ตัวล่างนะครับ ครั้งที่ 1 บวกหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่ 1 นะครับ แล้วไปบวกด้วย หลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่ 4 2 ครั้งนะครับ บวกด้วยหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่ 4 1 ครั้ง บวกด้วย หลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่ 4 นะครับ อันนี้คือวิธีคิดวิธีทำเราก็ได้บอกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เพียงแค่ จะมา บอก คร่าวๆนะครับ บอกย้ำกันคร่าวๆ พอผลลัพธ์ก็เอาไปบวก ผลลัพธ์ได้แล้วก็บวก1นะครับ ร้อย ที่1บวก10ที่1บวก หน่วยที่1นะครับ บวกร้อยครั้งที่4 2 ครั้งบวก10ครั้งที่4 1 ครั้งนะครับ บวกด้วย หลักหน่วยครั้งที่4 1 ครั้งผลลัพธ์นับเพิ่ม1แต้มนะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ 01 ส่วนสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็ใช้หลักแสนบวกกัน4ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยบนนะครับ แล้วไปบวกด้วยหลัก10ครั้งที่2บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่3นะครับ ผลลัพธ์ก็นับเพิ่มไป2แต้มก็จะได้เด่น2ตัวนะครับ เด่นบน2ตัว ส่วน สูตรนี้นะครับที่มาก็คือ ใช้หลัก10 3ตัวครั้งที่1บวกกัน3ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ก็นับเพิ่มไป1แต้มนะครับ ก็จะได้เด่นตามนี้นะครับ สำหรับสูตร ชุดนี้แล้วก็เอาไปลุ้นกันดูนะครับจด แล้วก็เอาไปลุ้นกันดูว่า เลขตัวไหนมันจะมานะครับ สูตรที่1นะครับ เด่นบน เด่นบนนะครับ เด่นบน ผมเขียนไว้ตรงนี้แล้วนะครับ สูตรที่1ก็คือ ได้01นะครับ01 13นะครับ34นะครับ นี่ ผ่านไป3สูตรนะครับ นี่คือ3สูตร ผ่านสูตรเดียวนะครับ แต่มาให้ชม แล้วไปดู สูตรที่ผ่านจริงๆนะครับ สูตรที่ผ่านจริงๆ ก็ อันนี้ ดูอันนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดู สูตรที่ผ่านจริงๆนะครับ ตัวนี้งวดที่ผ่านมา งวดก่อนหลุดนะครับหลุด งวดที่ผ่านมาทำได้895นะครับ ผล เลขที่ออกก็คือ538เนาะก็เข้าเลข5ที่หลักร้อยนะครับเข้าเลข8ที่หลักหน่วยนะครับตัวนี้ตอนทำ จะเน้นเป็น สูตร10หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่าน งวดวันที่16กุมภาก็ผิดนะครับ พอกลับมาเดินในงวดที่ผ่านมานะครับก็มาเข้าเลข8ที่หลักหน่วยนะครับเข้าเลข8ที่หลักหน่วย หลักร้อยเลข5เข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดวันที่1มีนาคมก็ได้784นะครับ784 784นะครับ784ผมจะจดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วผมจะเอาตัวนี้ ไปคัด นะครับ ใช้ดวงคัดนะครับ ส่วนพ่อแม่พี่น้อง จะไปคัดตัวไหนออกอันนี้ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องนะครับ ส่วนวิธีคิดนะครับเลขตัวนี้นะครับเลขตัวนี้มันจะมาจาก หลักหมื่นนะครับ บวกกับหลักสิบบนบวกกับหลักหน่วยบนเลขจะออกมาเป็นตัวนี้นะครับ สำหรับเลขตัวนี้นะครับ ก็จะมาจาก การใช้หลักหน่วยล่างนะครับบวกหลักร้อยครั้งที่1 9ครั้งนะครับก็จะออกมาเป็นเลขตัวนี้ตัวเลขตัวนี้เป็นเลขคงที่นะครับ เห็นไหมเอ่ยเอาใหม่ เลขตัวที่1ที่มาก็คือหลักหมื่นของรางวัลที่1บวกหลักสิบ รางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1ออกมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้มาจากหลักหน่วยล่างนะครับ ไปบวกด้วยหลักร้อย3ตัว ล่างครั้งที่1 9ครั้งนะครับเลขก็จะออกมาเป็นตัวนี้ส่วนตัวนี้คือเลขคงที่นะครับ เมื่อเรานับรวมกันแล้วได้ผลลัพธ์นะครับก็ให้นับเพิ่ม1แต้มนะครับ แล้วก็นับเพิ่ม6แต้มเราก็จะได้เลขเด่นบน3ตัวนะครับมาได้1 ถึง 2ตัว จะเด่นอยู่ที่หลัก10และหลักหน่วยนะครับ งวดวันที่1งวดวันที่16มีนาก็จะได้784นะครับเลขเด่นนะครับ784ส่วน สูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วกระโดดขึ้นหลักร้อยนะครับโดดขึ้นหลักร้อยนะครับ งวดก่อนผิดนะครับงวดวันที่16กุมภาผิดนะครับ ผิด เราเริ่มใช้ตั้งแต่งวดนี้นะครับใช้จริงตั้งแต่งวดนี้นะครับ วันนี้จะเป็นงวดที่ 4 นะครับ ที่จะทำให้ลุ้น เนื่องจากเพิ่งผิดไปงวดเดียวนะครับ แล้วกลับมาเดิน ผมจึงเอามา นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับสำหรับงวด ที่ผ่านมานะครับ ก็ ทำได้เด่น 015 นะครับ ผลปรากฏว่าเลขออก 538 เนาะก็เข้าเลข โดดไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับ โดดไปอยู่ที่หลักร้อย หลังจากหลุดแล้วกลับมาเดินอยู่ที่หลักร้อยนะครับ คือเลข 5 งวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 6 บวก 2 บวก 1 ก็เท่ากับ 9 นะครับ นับเพิ่มเป็น 1 แต้มได้ 904 นะครับ เราก็เอามาลุ้นกันนะครับ ว่า เลขตัวเนี้ย จะกลับมาเด่นอยู่ที่ 10 หน่วยหรือไม่นะครับ หรือ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ เราได้ 904ผมจะไปเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ 904 904 นะครับ ส่วนวิธีคิดนะครับ เลขตัวนี้ครับ เลขตัวนี้ เลขตัวนี้นะครับ เลขตัวที่ 1 จะมาจาก หลักแสนนะครับ หลักแสนบวก หลักหมื่นนะครับ แล้วบวกด้วยหลักหน่วยบน แล้วไปบวกด้วย หลักสิบล่างนะครับ เลขก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ 6เลข 6นี่นะครับ ส่วนเลข 2 นี้นะครับ เลข 2 ก็จะมาจากใช้หลักหน่วยล่างนะครับ บวกด้วยหลักสิบ ครั้งที่ 1 นะครับ หลักสิบ 3 ตัวครั้งที่ 1 แล้วไปบวกด้วยหลักสิบ 3 ตัวครั้งที่ 4 นะครับ 2 ครั้ง นะครับ ก็จะออกมาเป็นเลขตัวนี้นะครับ ก็ออกจะมาเป็นเลขตัวนี้ ส่วนเลขตัวนี้คือเลขคงที่นะครับ เมื่อเรานับรวมกันแล้ว ก็เอาผลนับเพิ่มไป 1 แต้ม นับเพิ่มไป 4 แต้มนะครับ ก็จะได้เลขเด่นตัวนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ หลุดแล้วกลับมาเดินนะครับ หลุดแล้วกลับมาเดิน 1 2 3 4 5 5 สูตรแล้วนะครับ หลุดแล้วกลับมาเดิน ก็จะเห็นว่า ชนเลข 4 3 สูตรแล้วนะครับ อันนี้เราไปดูสูตรที่เดินจริงนะครับ สูตรที่เดินจริง สูตรนี้นะครับ สูตรนี้เดินจริงนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ 983 นะครับ 983 สูตรนี้ผมได้ จาก เด่นเป็นสูตรเด่น 2 ตัวบนนะครับ เนื่องจากมันมาสะดุด ผมจึงบวกเพิ่มขึ้นไปให้มันเดินต่อนะครับ แล้วก็จะมาเด่นอยู่ที่หลัก 10 และหลักหน่วยเด่นที่ 10 หน่วยบนนะครับ กลายเป็นสูตรเด่น 10 หน่วยบน นะครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาเราทำได้893นะครับ เลขที่ออกคือ538นะครับก็เข้าเลข8กับเลข3นะครับ ที่ผม ขีดเส้นใต้ไว้งวดที่แล้วคือเด่นสุดคือตรงนี้นะครับ คือ2ตัวแรกนะครับเด่นสุดเนื่องจากสูตรกลับมาเดินนะครับ เด่นสุดที่89นะครับงวดที่ผ่านมา เนื่องจากกระดาษหมดหน้าเนาะ เราก็ไปดูงวดวันที่1มีนานะครับ16มีนานะครับอันนี้ผลของงวดวันที่1มีนา วิธีคิดเราก็จะใช้3ตัวล่างครั้งที่1 3ตัวล่างครั้งที่2 3ตัวล่างครั้งที่3และ3ตัวล่างครั้งที่4นะครับ โดยเอาหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1มาบวกกับหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2บวกด้วยหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่3 2ครั้งแล้วไปบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่4 1ครั้งนะครับแล้วบวกด้วยเลข7นะครับผลลัพธ์เราก็นับ เพิ่มเป็น1แต้มนับเพิ่มเป็น4แต้มนะครับสำหรับงวดวันที่16มีนาคมเราก็จะได้เด่นหลัก10หน่วยบนเน้นไปที่ตัวนี้นะครับ เน้นไปที่ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็มีโอกาสมาได้นะครับอย่างเช่นตามสถิตินะครับตามสถิติ เลขตัวนี้เป็นเลขปรับสูตรให้เดินนะครับ ก็จะเป็นเลข5นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมจะมองไปที่10หน่วยบนนะครับ เด่น เป็นสูตรที่1 2 3 4 5นะครับ เด่น10หน่วยบนนะครับ0 1เห็นไหมเอ่ย0 1 5นะครับ เน้นที่10หน่วยนะครับสูตรนี้ ขีดเส้นใต้นี่คือสูตรเดินยาวนะครับ อันนี้สะดุดนะครับนี่คือสูตรที่ มีการสะดุดนะครับส่วนสูตรที่เดินยาวคือสูตรนี้นะครับสูตรเดินยาวมาแล้วนะครับ เราไปดูกันต่อนะครับ ดูกันต่อ นี่คือสูตรที่ สูตรนี้เพิ่งปล่อยไปเมื่องวดที่แล้วนะครับสำหรับวิธีคิดนะครับ เด่นบน3ตัวมาได้1 ถึง 2ตัวนะครับเด่นบน3ตัวมาได้1 ถึง 2ตัว งวด ที่ผ่านมาเราทำได้781นะครับ ผลเลขที่ออกก็คือ538ปรากฏว่าเข้าเลข8ที่หลักหน่วยนะครับ เดินยาว1 2 3 4 5 6นะครับหลักหน่วย มางวดที่6นะครับ เราไปลุ้นงวด ต่อไปนะครับงวดวันที่16มีนาคมนะครับ เราทำได้014นะครับเราก็ไปลุ้นกันว่าเลข3ตัวนี้ มันจะมา ภายใน3ตัวบนที่หลักไหนนะครับ วิธีคิดเราไปทวนกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องอันนี้ผมจะ ส่วนมากผมจะทำมารวมกันหลายๆสูตรนะครับ ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องค่อยๆ ชมค่อยๆพิจารณานะครับคัดแยกเอาสูตรที่มันเดินไปใช้นะครับคัดแยกเอาสูตรที่มันเดินต่อไปใช้นะครับ แต่ถ้ามันเดินต่อทุกสูตรมันก็จะจับง่ายขึ้นนะครับตัวเลขสำหรับตัวเลขนะครับ ถ้ามันแตกต่างกันมากมันก็แสดงว่ามันก็ต้องมีสูตรที่จะผิดนะครับ แสดงว่ามันจะมีสูตรที่จะผิดอันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณ ในการคัดเลือกในการรับชมดูนะครับ เราไปดูวิธีคิดนะครับเลขตัวนี้นะครับ เลขตัวนี้นะครับก็อย่างที่เคยอธิบายไป ก็มาจากนะครับการที่ผมใช้ หลักพันนะครับบวกกัน3ครั้ง ครับหลักพันบวกกัน3ครั้ง บวกด้วยหลักร้อย2ครั้งนะครับบวกด้วยหลักร้อย2ครั้ง แล้วมาบวกด้วยหลักสิบบน1ครั้งนะครับเลขจะออกมาตัวนี้นะครับ เรามาทวนกันอีกทีนะครับเผื่อมันจะผิดพลาดนะครับ มันก็ผิดพลาดกันได้เนาะแต่ผิดบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ <laughs> หลักพันบวกกัน3ครั้ง3 5 15นะครับบวกด้วยหลักร้อยบน2ครั้งก็ยังเป็นเลข5อยู่นะครับบวกด้วยหลัก10บนคือเลข3นะครับ5บวก3ก็เท่า8โอเคนะครับ ส่วนเลขตัวนี้นะครับเลขตัวที่2นี้มาจาก การใช้หลักหน่วยล่างนะครับใช้หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2นะครับหลักร้อยครั้งที่2ก็คือ หลักหน่วยล่างวันนี้คือเลข3หลักร้อยครั้งที่2คือเลข8นะครับ3บวก8ได้1โอเคนะครับ ก็ต้อง เราก็ไปลุ้นกันงวดวันที่1มีนาคมนะครับ16มีนาคมครับ16จะไปบอก1รีบเหลือเกิน <laughs> โทษขออภัยด้วยนะครับอันไหนที่พูดผิดพลาดไปนะครับ เหมือนรีบแต่ไม่ได้รีบนะครับ มันเป็นอย่างนี้เอง <laughs> สำหรับงวดวันที่16มีนาคมนะครับเด่น บน3ตัวมาได้1-2ตัวเน้น10หน่วยบนคือ014พ่อแม่พี่น้องเอาไปลุ้นกันนะครับว่าจะมาหลัก ไหนนะครับและตัวไหนจะมา014นะครับ014เขียนไว้014ผมเน้น10หน่วยผมจะขีดเส้นใต้ไว้นะครับตัวไหนเน้น10หน่วยนะครับ014 แล้ว มันยังมีอีกครับ ยังมีครับสูตรที่เดินนะครับสูตรที่เดินนะครับ สูตรที่เดินก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ ก็มีการปรับสูตรเช่นกันนะครับปรับสูตรเช่นกัน เนื่องจากมีการสะดุด2รอบจึงปรับให้มันเดินต่อนะครับ งวดที่ผ่านมาเราทำได้713นะครับ713เลขที่ออกก็คือ538นะครับเข้าเลข3ที่ หลัก10นะครับ เข้าเลข3ที่หลัก10เดี๋ยวขอดูสถิติหน่อยนะครับว่าเลขมันจะมาส่วนมากจะมาในหลักใด หลักไหนนะครับ ก็10หน่วยมาหลายงวดเหมือนกันแต่เราเน้นไปที่110หน่วยนะครับ สำหรับงวดวันที่1มีนา16 มีนานะครับอันนี้เป็นผลของงวดวันที่1นะครับ บางครั้ง บางทีก็เขียน ไม่ มันผมก็งงตัวเองเหมือนกัน เป็น16มีนาแล้วกันนะครับหาผลของ16มีนาด้วย งวดวันที่1มีนานะครับ ช่องนี้เป็นช่องของงวดวันที่16มีนานะครับ ก็ วิธีคิดนะครับ วิธีคิด เราใช้นะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันนะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่4บวกด้วยหลัก10ครั้งที่4 4ครั้งแล้วบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่4ครับ บวกด้วยเลข2คงที่นะครับผลลัพธ์นะครับให้นับเพิ่มไป4แต้มนับเพิ่ม2แต้มก็จะได้เด่น10หน่วยบน3ตัวคือ157นะครับ เด่นบน3ตัวมาได้1 ถึง 2ตัวนะครับ อันนี้ มาได้ทั้ง110หน่วยนะครับ3ตัว เขียนไว้ก่อนนะครับคือ157นะครับ157สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอา สูตรที่ เดินต่อมาให้ชม ตามนี้นะครับ มันจะมีอีก สูตร หนึ่งนะครับสูตรนี้เพิ่งหลุดนะครับสูตรนี้เพิ่งหลุด สูตรนี้เพิ่งหลุดเราก็จะ เราก็จะมาเสนอให้ชมนะครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเน้น10หน่วยบนนะครับ งวดที่แล้วได้901นะครับเลขที่ออก538ก็คือผิดนะครับ สูตร มันจะมา หลัก10 1 2 3 4 5 6 7นะครับ มาหลัก10 7งวดนะครับ พอมางวดที่8ผิดครับ97ผมมันก็เลยเราหลุดลอยไปนะครับเนื่องจาก สูตรที่มันชนกันมากมันไม่มานะครับ สำหรับงวด วันที่1มีนาคมนะครับอันนี้ให้ชมอีกสูตรหนึ่งนะครับ ชมอีกสูตรหนึ่ง งวดวันที่1มีนาคมนะครับเราได้4 5 6นะครับเน้น10หน่วยบน กลับมาเดินหรือไม่นะครับวิธีคิดใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับบวกด้วยหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ บวกด้วยหลัก10ครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่1บวกด้วยหลัก10ครั้งที่2 2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่3 1ครั้งนะครับแล้วบวกด้วยเลข1ของที่ ผลลัพธ์ให้นับเพิ่ม1แต้มนับเพิ่ม1แต้มนะครับก็จะได้เด่นบนเน้น10หน่วยบน3ตัวนะครับ สูตรพึ่งหลุดนะครับก็เอามาวางนะครับ4 5 6ก็เราก็ลุ้นว่าเลขตัวไหนจะมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะวางเลขเด่นบนให้ ชม 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9สูตรก่อนนะครับแล้วก็นี้เราไปดูตัวเด่นสุดนะครับ ชนเลข1 2 1 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรชนเลข1 5สูตรครับเท่ากับ5สูตร ผมจะเขียนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ไปดูส่วนเลข3 1 2เราจะ ชนเลข1นะครับเด่นชนชนเด่นนะครับชนเด่นนะครับ <coughs> ชนเด่นบน9สูตรนะครับ เลข1เท่ากับ5สูตร เขียนผิดครับ เลข1เท่ากับ ชน5สูตรนะครับ ไปดูเลข4 1 2 3 4 5เลข4เท่ากับ5สูตรนะครับ เลข5 1 2 3เลข5เท่ากับ3นะครับ จับ ดูเลขชนไว้ก่อนนะครับ เลข0 1 2 3 4เลข0เท่ากับ4นะครับ เลข9ไม่ชน เลข7 2สูตร นะครับ เลข7เท่ากับ2สูตรนะครับ เลข8ไม่ชน เลข3มี2สูตรนะครับเลข3เท่ากับ2สูตร สำหรับ ผมจะจับชนเด่นนะครับเด่น ก็คือ เด่นก็มี4นะครับ1 0นะครับ ผมจะจับไว้ก่อนเด่นบนนะครับ1 4 0เด่นสุดนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอาไป พิจารณา9สูตรก่อนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมาครบทุกสูตรหรือสูตรไหนจะหลุดนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะ เอาสูตรที่ ปักหลักนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องชมแล้วก็เราก็จะไปคัดเอาสูตรที่ผิดออกนะครับ จะไปคัดเอาสูตรที่ผิดออก แล้วเดี๋ยว งวดนี้ผมจะมี สูตรแต้ม10หน่วยบนนะครับกับสูตรแต้ม10หน่วยบน มาฝากนะครับมันเป็นสูตรก็ใช้เลขหลายตัวอยู่นะครับแต้ม10หน่วยบนมันจะเป็นสูตร7ตัว8ตัวนะครับงวดที่ผ่านมา ผมใช้1 2 3 4 5ใช้5สูตรนะครับ ใช้ได้แต้มเด่นอยู่1กับ3แต้มนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามานำเสนอนะครับเพราะว่า ผมไป หาได้ วัน ใกล้วันหวยออกแล้วนะครับก็เลยไม่ได้นำมาเสนอเดี๋ยวงวดนี้จะทำมาให้ชมนะครับ ส่วนวิธีคิดก็ เดี๋ยวจะอธิบายให้ชมทีหลังนะครับ ว่า อันนี้30งวดขึ้นนะครับสถิติ30งวดขึ้น ก็ขอฝากแนวทางไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ